สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ก็เมื่อโกโบเห็น คุณริวอาทิตย์นะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าดวงของคุณริวอาทิตย์เนี่ยเป็นเคสที่น่าศึกษา และผมก็กราบขออนุญาตคุณริว อาทิตย์นะครับ ในการเปิดดวง ของคุณริวนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทาน แล้วก็เป็นความรู้เกี่ยวกับดวงดาว แล้วก็เพื่อนักศึกษาต่อๆไป แล้วก็เป็นความรู้สำหรับผมด้วยนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณริวอาทิตย์นะครับ แล้วก็ขอให้คุณริวสู้ๆนะครับ คือชีวิตคนเรานะครับ มันมีขึ้นมีลงทุกคนแหละครับ ผมก็เคยเจอเหตุการณ์แบบคุณริวนะครับ ก็คือแบบว่า ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่จำเอาไว้นะครับว่าไม่มีอะไร ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ให้คุณรู้ไว้ว่าเวลาที่คุณมีความทุกข์เมื่อไหร่ ให้คุณคิดในใจไว้เลยว่าเดี๋ยวมันก็หายไป และเดี๋ยวความสุขมันก็มา และเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข ให้คุณจำเอาไว้ว่า อย่าเหลิง แล้วก็ความสุขนั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็หายไป แล้วความทุกข์ก็กลับมาอีกนะครับ คือความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะครับ บนโลกใบนี้ ไม่มีใครที่จะมีความสุข ทุกอย่างไม่มีครับ ผมเปิดดวงทุกคนเกือบทุกคนทั้ง100คนมาแล้ว เป็นพันคนเป็นหมื่นคนด้วยซ้ำไม่มีใครมีความสุขที่สุดในโลกใบนี้แน่นอนครับ ทุกคนมีทุกข์ เพราะทุกคนจะต้องมีความเป็นกาลีที่ติดตัวมา ในพื้นดวงครับ ทุกคนเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม นะครับ ทุกคนเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมในสิ่งที่ผ่านมา คุณริวอาทิตย์เนี่ยมี เกิดวันอาทิตย์นะครับ คนวันอาทิตย์จะต้องมีศุกร์เป็นกาลี นะครับ เมื่อมีศุกร์เป็นกาลีเนี่ย จำไว้เลยนะครับว่าจะมีปัญหา เรื่องความรักแล้วก็การเงิน แต่ว่าทำไมคนอาทิตย์บางคนอาจจะไม่มี ทุกเรื่อง ความรักและการเงินเท่าไหร่ เพราะว่าต้องไปดูว่าไอ้ความเป็นสุขของเขาอะมันเสียหายแค่ไหนในพื้นดวง อย่างคุณริวอาทิตย์เนี่ยเขามีดาว ศุกร์เป็นประนะคะ เป็นกาลี คุณริวเนี่ยไม่ว่าจะรัก ความรักของคุณริวจะมีกี่ครั้ง ยังไงก็เป็นรักที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ แล้วมันเป็นกาลีด้วย รักที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ย ก็แปลว่ารักคนที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าเรารักเขายังไงเนี่ย เขาก็เป็นของคนอื่น คือเขาก็ไม่เป็นของเรา นะครับ อันนี้คือกรรม เพราะมันเป็นกาลีด้วย พอมันเป็นกาลีเนี่ยแปลว่าเป็นกรรมของคุณริวนะครับ ในชาตินี้เราต้องทำใจเลยเมื่อเรารู้ชะตากรรมของเราอ่ะ คุณริวเนี่ยมีกรรมเรื่องความรักและการเงิน แน่นอนนะครับ ถึงมันจะเป็นประศุกร์เป็นประปุ๊บเนี่ยก็หมายถึง เงินก็ไม่ใช่ของเรา คุณริวมีเงินมาเท่าไหร่เนี่ยคุณริวก็ต้องให้ครอบครัวให้แฟนให้แม่เพราะทำไมถึงให้แม่เรามาดูตรงนี้ ผมอ่ะคุณริวอ่ะ เป็นผมเคยบอกแล้วว่าใครที่มี จันทร์อยู่ตำแหน่งนี้ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับใครมีจันทร์อยู่ตำแหน่งนี้จะเป็นใจที่กดดัน คุณริวจะเลยรู้สึกว่าตัวเองมีความกดดัน รู้สึกถูกกดดันนะครับกดดันในจิตใจอ่ะ รู้สึกถูกกดดันกดดันจากใครกดดันจาก ฝ่ายหญิงด้วยเพราะเป็นจันทร์เนาะแล้วก็คุณแม่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ฝ่ายหญิงคือภรรยาได้ด้วยนะครับแล้วก็จันทร์มากุมลักษ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณไปสังเกตได้เลยคุณริวจะมีใบหน้าที่เหมือนผู้หญิง ใบหน้า เหมือนผู้หญิง เพราะว่ามีจันทร์มากุมไงผู้ชายที่มีจันทร์มากุมเนี่ยก็จะเริ่มใบหน้าหรือจะมีความเป็นผู้หญิงนะครับมีความติดความเป็นผู้หญิงมาด้วยใบหน้าเลยคล้ายๆผู้หญิงนะครับแล้วก็ริวเนี่ย มีจิตใจที่คิดถึงแต่ลูกเห็นไหมครับคิดถึงแต่ลูกเห็นไหมครับเพราะว่าตัวตนเนี่ยไปอยู่กับลูก ตัวตนไปอยู่กับลูกแล้วลูกเนี่ยมาอยู่กับตัว นะครับแต่คุณมาสังเกตได้ไหมครับว่าพอตอนที่พอลูกอยู่ปุ๊บพอดาวขับออกมาเนี่ยเห็นไหม ลูกไปอยู่ในภพมรณะ เห็นไหมครับพอมีลูกปุ๊บพอมีลูกเป็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่กับลูกที่เป็นผู้หญิงเห็นไหมครับเพราะว่าปุตตะเนี่ยครับมันไปอยู่มรณะ แปลว่าจะไม่ได้อยู่กับลูกนะครับแต่ถามว่าคุณริวเนี่ยเป็นคนจิตใจดีไหมนะครับดีตัวเองเป็นพฤหัสเลยนะเป็นอุดคุณริวเคยมีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก่อนเห็นไหม โด่งดัง โด่งดังแบบยังไงอะโด่งดังจากหน้าตาเห็นไหมครับเพราะหน้าตาน่ารักเห็นไหมปุตตะหมายถึงเด็กคือหน้าเด็ก หน้าเด็กเห็นไหมครับแล้วก็ซีรีส์หรือละครที่คุณริวเล่นเนี่ยที่โด่งดังก็คือวัยละเลงวัยร้ายเฟชชี่เห็นไหม วัยร้ายเฟชชี่เป็นต้นอย่างเงี้ยก็คืออะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กอะเห็นไหมครับขนาดละครน่ะที่คุณริวเล่นเนี่ยต้องสัมพันธ์เกี่ยวกับเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยถึงทำให้เขาโด่งดังเห็นไหมครับเพราะว่ามันไปถูกจุดเขาไงเห็นไหมครับก็เลยทำให้คุณริวน่ะทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆอ่ะก็จะโด่งดัง แต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยคุณริวเขาบอกเขาเหนื่อยใช่ครับเหนื่อยเพราะเป็นอุตสาหะไม่ได้ว่าแบบงานสบายๆนะครับคุณริวน่าทางจะทำงานหนักนะครับ แล้วก็มีปุตตะมากุมเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้ตัวเขาว่าหน้าเด็กเห็นไหมครับเพราะว่าหมายถึงเด็กอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไหมก็น่าจะเป็นนะ น่าจะเอาใจตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ เขาเลยมีความเป็นแบบดูเป็นผู้หญิงคนก็เลยมองเขาว่าเขาเป็นเกย์หรือเปล่าเพราะหน้าเขาเหมือนผู้หญิงอะไรประมาณทำนองเนี้ยครับแต่จริงๆเขาก็ไม่ใช่นะครับแต่เขามีความเป็นผู้หญิงอยู่นะครับแล้วมีความเซนซิทีฟผมบอกแล้วว่าจันทร์ตำแหน่งนี้จะกดดันใช่ไหม เขามีความกดดันแต่จริงๆแล้วว่าคุณริวอ่ะเขาเป็นคน ใจหรรษา ถ้าคุณไปดูคลิปย้อนหลังของเขาเนี่ย เขาจะเป็นคน friendly เขาจะเป็นคนตลกเขาบอกแล้วใจดีใจหรรษาใจซื่อใจซื่อด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ เพราะว่าจันทร์เขาขับมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็มาดูทำไมเขาถึงเวลาเขาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเขาร้องไห้ตลอดเวลาหรือเขาเซนซิทีฟนี่เลยครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าถ้าขับออกมาปุ๊บเนี่ยจันทร์เนี่ยมาอยู่ตำแหน่งเกษตรเนี่ยเป็นคนใจอ่อนนะครับจันทร์อยู่ในเรือนน้ำเนี่ยนะครับก็เลยเป็นคนที่ใจอ่อนแล้วก็ sensitive นะครับเพราะจันทร์ในเรือนน้ำนะครับและเป็นแม่ธาตุน้ำด้วยก็เลยเป็นค่อนข้าง sensitive มีจันทร์กุมลัคเนี่ยก็ sensitive แล้วสำหรับผมนะครับเพราะว่าจันทร์มันหมายถึงอารมณ์อ่ะ เข้าใจไหมครับอารมณ์จิตใจอ่ะเขาก็เลยเป็นคนที่อะไรกระทบกระเทือนจิตใจเขาอ่ะไม่ค่อยได้ คุณริวก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าไม่อยากให้มีอะไรกระทบกระเทือนจิตใจเขาอ่ะเพราะเขาจะค่อนข้าง sensitive นะครับ แล้วก็ ที่ผมอยากให้ดูว่าทำไมเขาถึงมีปัญหาเรื่องครอบครัว คุณดูสิครับ จันทร์กับราหูอ่ะ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครมีดาวบาปเคราะห์อยู่ในเรือนคู่อ่ะคุณต้องคิดแล้วนะ ดาวบาปเคราะห์อยู่ในเรือนปัตตานีนะครับดาวบาปเคราะห์อยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยยังไงมีคู่ต้อง เลิกกันอยู่ดี นะครับเขาจะมีคู่กี่ครั้งเขาก็เลิก จะแต่งงานมีครอบครัวอีกครั้งเขาก็ต้องเลิกและคู่เขาอ่ะคนที่เป็นมนตรีคือเป็นผู้ใหญ่เห็นไหมครับ คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็ทำความอึดอัดให้กับเขาแล้วก็เวลาเขามีคู่เนี่ยเขาก็ต้องปิดบังซ่อนเร้นเพราะมันเป็นเจ้าเรือนวินาศมันก็เลยค่อนข้างอึดอัด คบกันเนี่ยอึดอัดเนี่ยอึดอัดบางครั้งเขาอยากจะเปิดเผยเขาก็เปิดเผยไม่ได้เพราะอะไรเพราะผู้ใหญ่ผมขอโทษนะครับเฮียฮอ <laughs> เฮียฮอเนี่ยก็มีส่วนนะครับเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ เนี่ยเพราะอาทิตย์หมายถึงผู้ใหญ่เพราะไปกุมกับมนตรีใช่ไหมผู้ใหญ่มนตรีเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่ละไปกุมกับดาวอาทิตย์ก็คือเฮียฮอ เพราะเฮียฮอเป็นคนที่ให้โอกาส เขาด้วยเนี่ยก็คืออาจจะบังคับเขา แบบ ทำให้เขาอึดอัดด้วยและเขามีรักเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอึดอัดเพราะมันอยู่ในเรือนคู่นะคะเพราะมันอยู่ในเรือนคู่เนี่ยเสียหายแน่นอนอึดอัด แล้ววินาศหมายถึงการพังทลายและเป็นอริมีอริมาด้วยเนี่ยแปลว่า มีความรักเนี่ยค่อนข้างจะเป็นศัตรู เป็นอริต่อกัน ที่เป็นไฟอ่ะ เพราะมันเป็นอาทิตย์มันหมายถึงความรุนแรงนะครับเป็นไฟร้อนเป็นไฟคบกันแล้วมันร้อนเป็นไฟอะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ แล้วคุณที่บอกว่าทำไมเขาถึงไม่ได้อยู่กับครอบครัว มีครอบครัวก็พังทลาย ดูนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพันธุเนี่ย กับปัตตานิเนี่ยเห็นไหมกับแฟนกับคู่กับครอบครัวเนี่ยไปอยู่ภพมรณะ มันก็คือเสียหายไงและนี่เป็นอะไรบาปพระเคราะห์ทั้งหมด มันคือดาวบาปพระเคราะห์ทั้งหมดนะครับ คุณริวเนี่ยมีเดชเป็นประโอ้โหอันนี้เป็นคนที่ไม่ดุเลยเป็นคนที่คนมองปุ๊บ ไม่มีความดุไม่มีความน่าเกรงขามเลยไม่มีใครกลัวเขาเลย ก็ดูเดี๋ยวหน้าเขาดุไหมอะ <laughs> ใช่ไหมครับเขาก็เลยดูไม่ดุนะครับความเป็นอังคารเขาอะความเป็นนักเลงอะไรของเขาก็ไม่ค่อยมีนะคะเพราะอังคารเขาเป็นประมันอ่อนอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับก็เลยดูเขาก็เลยดูออกไปทางผู้หญิงนิดนึงนะครับ แบบดูหวานหวานนิดหน่อยแล้วก็ครอบครัวเห็นไหมครอบครัวกับแฟนเนี่ยไปอยู่ภพมรณะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกครับเพราะมันไปอยู่ในมรณะมันไม่จากเป็นก็ต้องจากตายกับ บ้านเกิดอ่ะคุณริวก็ไม่ได้อยู่เห็นไหมครับก็มาอยู่ในกรุงเทพถูกต้องไหมครับมาอยู่ในกรุงเทพกับแม่เห็นไหมครับเพราะว่ามีจันทร์มาอยู่ก็แปลว่ามาอยู่กับแม่หรือกับยายกับย่าที่เป็นผู้หญิงถูกต้องไหมครับ เนี่ยแหละครับแล้วก็ไม่ได้อยู่กับ บ้านเกิดก็คือใต้อ่ะเขาเป็นคนสุราษฎร์ใช่ไหมคนใต้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่เห็นไหมครับ เขาก็พัดถิ่นเห็นไหมมนุษย์ยูอ่ะมันตัวทำลายล้างเวลามนุษย์ยูมันถึงพันธุกับปัตตานีอ่ะคุณไม่ได้อยู่กับบ้านกับครอบครัวหรอกครับแล้วมันเป็นมรณะก็คือสูญเสียเข้าใจไหมครับคุณต้องเสียสูญเสียครอบครัวสูญเสีย ปัตตานีคือคู่ครองนะครับไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเสียหายไงแล้วมีเงินเห็นไหมครับกดุมภะเป็นประเห็นไหมครับกดุมภะเป็นประแปลว่ามีเงินน่ะ เงินมีเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ของตัวเองเอาไปใช้กับใคร เอาไปใช้กับคนอื่นคนอื่นคือใครไปกุมกับพันธุกับปัตตานิก็แปลว่าให้แม่ เพราะว่าในดวงชะตาชายพันธุหมายถึงแม่เข้าใจไหมครับพันธุหมายถึงแม่ พันธุในดวงชะตาชายหมายถึงแม่ก็แปลว่ามีเงินเท่าไหร่เงินไปกุมกับดาวพันธุก็คือแม่กับปัตตานีก็คือให้แม่กับแฟน นะครับให้แม่กับภรรยาของเขาหมดเลยนะครับแล้วเงินนั้นหายไปไหนหายไปไหมหายไปเพราะมันเป็นมรณะมันก็สูญเสียไปมันไม่อยู่อ่ะคือเงินมันเก็บไม่ได้เก็บไม่อยู่มันต้องสูญเสียทั้งเงินทั้งครอบครัวทั้งคนรัก นะครับเสียแม้กระทั่งอำนาจเห็นไหมครับอำนาจก็เสียยังไม่พอนะครับเห็นไหมครับว่าเวลาคุณริวอ่ะมีความรักนะครับสุขอ่ะมันมาเป็นราชาโชคเนอะแต่มันเป็นกาลีปุ๊บเนี่ยรัก ความรักของคุณริวเนี่ยนะครับรักกับคนที่เด็กกว่ารู้สึกว่าจะมี รัก คนที่เด็กกว่าไหมแล้วก็ รักลูกอ่ะไปเน้นที่ลูกดีกว่าเพราะปุตตะหมายถึงลูกนะครับรักลูกมากเลยอะแต่มันติดกาลีเนี่ยครับรู้สึกว่ามันจะเป็น คือสาชะมรณะ แปลว่าจะต้อง ติดต่อลูกแบบทางไกลเห็นไหมครับเพราะว่ามรณะหมายถึงทางไกล และสาชะหมายถึงติดต่อ และปุตตะหมายถึงลูกนะครับก็แปลว่าติดต่อลูกจากทางไกลก็คือสื่อโซเชียล ได้แต่ส่องอย่างเงี้ยครับ เป็นต้นแล้วเวลาคุณริวรักใครเนี่ยรักแบบหลงผมบอกแล้วอย่าให้สุขถึง ราหู นะคะเพราะว่ามันเป็นคู่ลุ่มหลงและมัวเมา คู่ลุ่มหลงและมัวเมาเลยนะครับแล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณริวเนี่ยเขาต้องเป็นของคนอื่นมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยค่ะเพราะว่ามันไปอยู่ในภพสุภะเนี่ยแปลว่ารักที่กับผู้ใหญ่อะรักกับผู้ใหญ่ รักผู้ใหญ่ ที่ไม่ใช่ของตัวเองก็แปลว่า มีผู้ใหญ่มีความรักกับผู้ใหญ่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าที่เป็นประแปลว่าเป็นของคนอื่นมาก่อนอย่างเงี้ยครับรักอันเนี้ยเป็นกาลีเลยอันเนี้ยเสีย คนเนี้ยเป็น ขอโทษนะครับเป็นเขาเรียกว่า คู่กรรม คู่กรรม คู่กรรมของคุณริวนะครับแล้วคนที่มีอายุมากกว่าที่เป็นคู่อันนี้ก็คือคู่กรรมเหมือนกันเพราะมันเป็นทำให้ดวงแตก นะครับแล้วคนที่มีจันทร์ถึงราหูผมบอกแล้วว่าจันทร์ถึงราหูเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเครดิตเงิน แปลว่ามีปัญหาเรื่องเงินยืมเงินคนแล้วไม่คืนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เสียชื่อเสียงมีการยืมเงินคนแล้วไม่คืน ด้วยนะครับแล้วก็เสียเครดิต เสียเครดิตแล้วคุณริวเนี่ยจะต้องเสียชื่อเสียงเพราะว่าตัวเอง เป็น ผู้ชายใช่ไหมพอเป็นผู้ชายปุ๊บเนี่ยอาทิตย์ก็หมายถึงตัวเองแล้วก็ชื่อเสียงยศศักดิ์อัครสถานไทยอาทิตย์ต้องเสียชื่อเสียงจากคู่เห็นไหมคะเพราะ18เนี่ยมันเป็นราหู กับอาทิตย์ผมบอกแล้วว่าไม่ให้อยู่ด้วยกันถ้าคนมีอาทิตย์กับราหูกุมกันเนี่ยจะทำให้ชื่อเสียงมัวหมอง ชื่อเสียงมัวหมองจากใครจากการที่มีคู่ครอง เพราะว่าคุณริวเคยโดนจับได้ใช่ไหมครับเกี่ยวกับที่ว่าตอนนั้นดังๆแล้วก็ มาจับได้ว่ามีลูกแล้วมีคู่แล้วนั่นน่ะเสียชื่อเสียงเลยเห็นไหมครับทำให้ มีปัญหาคือวินาศคือพังทลายเลย ครับพังทลายเลยเกี่ยวกับด้านราหูก็คือด้านสื่อโซเชียลออนไลน์หรือเกี่ยวกับวงแวดวงบันเทิงเนี่ยคือเสียหายเลย คือ ทำให้เสียชื่อเสียงทางด้านแวดวงบันเทิงอะครับเกี่ยวกับคู่อันเนี้ยก็คือทำให้เสียหายเลยนะครับอันเนี้ยครับก็เป็นไปตามดวงเห็นไหมครับ แล้วตอนทุกวันนี้คุณริวอ่ะเขาเพิ่งทำทางธรรมศีลธรรมฮะตัวเขาว่ามีศีลธรรมอยู่แล้วผมบอกแล้วคนที่มี อาทิตย์เป็นอุดเนี่ยเขาเป็นคนมีศีลธรรมเห็นไหมครับมีศีลธรรมอยู่แล้วเห็นไหมครับแล้วตัวเขาเนี่ยไปอยู่ในภพสุภะด้วยไปกุมกับดาวเป็นประที่เป็นกาลีเนี่ย ตัวเขาเนี่ยเคยไปอยู่กับคู่ผู้หญิงที่อายุ คู่ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่า อย่างเงี้ยเนี่ยไปอยู่แล้วมันไปกุมเป็นกาลีทำให้เสีย เรื่องความรักและการเงินนะครับแล้วก็ตอนนี้คุณริวใจเขาไปใฝ่เกี่ยวกับเรื่องเขาเข้าวัดสุภะเนี่ยผมบอกแล้วหมายถึงศาสนา ใจก็เลยไปใฝ่ศาสนาเห็นไหมครับสุภะเนี่ยหมายถึงศาสนาใจไปใฝ่ศาสนาแล้วเห็นไหมครับ จะไปใฝ่ทางด้านศาสนาทำให้สติยังอยู่นะครับเพราะเป็นมหาจักรนะครับตำแหน่ง พฤหัสมหาจักรนี่ถือว่าดีแต่ไปกุมกับกาลีแปลว่าความรักครั้งนี้ทำให้ต้องแบบ ไปความรักแล้วก็เงินเลยอะทำให้ต้องเข้าวัดเลยอะครับ แต่ว่าถามว่าใจใฝ่ไปทางด้านศาสนาดีไหมดีครับ เพราะว่า ใจเขาใฝ่แล้วเพราะเนี่ยไปดูตรงนี้สิครับเห็นไหมครับ ใจคุณริวใฝ่ไปทางด้านศาสนาอยู่แล้วแล้วคุณริวอาจจะได้คู่อีกนะครับในอนาคตนะ <laughs> ถ้าได้คู่เนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่เกิดเป็นคู่เป็นแม่ม่ายอ่ะต้องเป็นแม่ม่ายหรือผ่านการหย่าร้างมาก่อน นะครับหย่าร้างมาก่อนนะครับคุณริวเนี่ยอาจจะได้คู่แนวทำนองอย่างนี้อีกนะครับเกี่ยวกับการไปวัด หรือเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยที่คอยช่วยเหลือด้านการเงินน่าจะมีนะครับ รอบตัวตอนนี้ มีหรือเปล่า ผู้ใหญ่ที่แบบคอยช่วยเหลือ แบบให้เงินให้ข้าว หรือพาไปทำบุญหรืออะไรประมาณนี้รอบตัวคุณริวต้องไปลองดูว่ามีแบบนั้นไหมนะครับแล้วมันจะมีโอกาสมีความรักได้อีกนะครับแต่อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็ คู่จะเป็นของคนอื่นมาก่อนเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ มาก่อนอย่างนี้เลยแล้วคุณริวอ่ะมีลูกดาวจันทร์เนี่ย เป็นเกษตรเนี่ยเขาเลยมีลูกผู้หญิงถึง2คนเห็นไหมครับเพราะว่าจันทร์พื้นดวงเขาดีไงจันทร์เป็นเกษตรก็เลยมีลูกผู้หญิง ลูกผู้หญิง ลูกผู้หญิงลูกสาวอะครับ แล้วก็แต่ว่า ลูกที่เป็นผู้ชายเนี่ยที่เกิดจากผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมครับลูกที่เป็นผู้ชายที่เกิดจากผู้หญิงที่แก่กว่าเนี่ยครับคนนี้น่าจะเป็นอริคือไม่ถูก กับคุณริว ไม่ถูกกับคุณริวเพราะแม่เขาเนี่ยครับ เพราะแม่เขากับลูกเขาเนี่ยแม่เขาอยู่กับลูกไงคือแม่เขาอยู่กับลูกแล้วก็คงจะ ทำให้ไม่ถูกกับคุณริวนะครับเพราะว่านี่เป็นคู่ศัตรูกันนะ เนี่ยผมบอกเลยเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนะสองตัวเนี้ยเนี่ยครับแต่ลูกสาวเนี่ยไม่เท่าไหร่ ลูกสาวสองคนที่มีเนี่ยเพราะว่าเป็นเกษตรเนอะก็น่าจะได้ลูกสาวเยอะกว่า นะครับแล้วก็ลูกสาวเนี่ยส่งผลดีกว่าลูกชายนะครับ แล้วถ้าคู่คนไหนที่อายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้จะส่งผลดีกับคุณริวมากกว่าคู่ที่อายุมากกว่านะครับคือพื้นดวงอ่ะดาวมนตรีของ คุณริวเนี่ยมันเป็นพินทุบาทเห็นไหมคะมันเป็นพินทุบาทถ้าได้คู่ที่แก่กว่าอะไรกว่าเนี่ยมันแล้วศุกร์มันไปอยู่ในเรือน สุภะที่มันแปลหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยมันเป็นปะแล้วไปเจอกาลีอ่ะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่กว่าเราเนี่ย น่าจะเป็นคู่กรรมทำให้ทุกข์นะครับทำให้ดวงแตก ด้วยนะครับ ก็เลยเนี่ยมันเป็นการอ่านดาวและเนี่ยดูพอขับออกมาแล้วเห็นไหมอันนี้ก็ปัตตานีพันธุไปอยู่วินาศก็ไม่ได้อยู่กับคู่หรอกครับ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวด้วยเห็นไหมครับเพราะภัยอาเพศทายมนุษย์ยู มนุษย์ยูทายภัยอาเพศเนี่ยครับไปอยู่กับปัตตานีพันธุภัยอาเพศเกิดขึ้นกับ ครอบครัวกับแฟนแล้ววินาศก็คือพังทลาย เห็นไหมครับก็คือพังทลายไม่เหลืออะไรเลยเห็นไหมครับไม่ว่าจะขับดาวไปยังไงเห็นไหมเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณริวมันเสียหายนะครับแล้วก็คู่ครองก็เสียหายอันนี้คือกรรมของคุณริวนะครับแต่สิ่งที่ดี สำหรับคุณริวคนเรามีเหรียญทุกเหรียญมันมีเหรียญสองด้านคุณต้องจำไว้นะว่าเหรียญมีสองด้านเสมอนะครับ คุณต้องดูว่า โซเชียลอ่ะก็ได้ให้ทั้งคุณทั้งโทษนะครับ พฤหัสถึงคุณจะไม่มีอะไรดีเลยแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือตัวคุณริวเอง เห็นไหมคะเพราะตัวเองเป็นคนมีสติผมบอกเลยนะถ้ามีสติคือจบ ผมบอกแล้วว่าดาวทั้งกระดานจะเสีย ไม่เป็นอะไรขอให้พฤหัสดีเพียงดวงเดียวนะคะพฤหัสดีเพียงดวงเดียวพอ คุณ ริวเนี่ยเคยคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้งถูกต้องไหมครับ พอรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเนี่ยน่าจะเกิดจากที่บอกอายุเนอะจันอายุเนี่ยก็หมายถึงคุณย่าผู้หญิงอ่ะแม่ผู้หญิงอะไรเงี้ยเนี่ยครับ อาจจะเสียที่ผมบอกแล้วนะเสียชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ ใจจริตจิตใจเขาเสีย ขึ้นมาเนี่ยไปอยู่มรณะเห็นไหมเพราะเกี่ยวกับจันทร์เสียคือคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเสียหายหรือแฟนภรรยาเนี่ยทำให้เขาอะมีจิตใจที่มันเซนซิทีฟอะมันเสียหายได้อะค่ะเพราะจันทร์เขาไปอยู่ในเรือนมรณะมันเป็นพินทุบาทผมบอกแล้วว่าอย่าให้จันทร์ไปอยู่มรณะมันเท่ากับพินทุบาทเรื่องคู่และยิ่งถ้าเราเป็นผู้ชายแล้วจันทร์มันไปเสียเนี่ยก็หมายถึงภรรยาเราอะมันไปเสียหายอะความชีวิตในความรักก็มันเสียแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องภรรยานะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณย่าคุณยายคุณแม่อะไรเงี้ย เป็นต้นแล้วลูกคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย ก็ น่าจะไม่ถูกกับคุณริวนะครับน่าจะแบบเป็นศัตรู ไม่ถูกกัน ก็อย่าไปคิดมากนะครับไม่ต้องไป ปล่อยวาง นะครับถ้าให้ยึดติด ชีวิตคนเราอะ ปล่อยวางอะมันจะสบายแต่ถ้าเราไปยึดติดปุ๊บว่าอันนั้นต้องเป็นของฉันทำไมคนนี้ไม่เป็นอย่างนี้ คนนั้นไม่เป็นอย่างนั้นถ้าเรามัวแต่ อยากจะให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจเราอะทั้งหมดอะ มันก็ต้องไปเปลี่ยนทุกคนถูกต้องไหมคะมันต้องไปเปลี่ยนทุกคนสิ่งเดียวอะที่เราจะทำได้แน่นอนก็คือการเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความคิดนะครับเปลี่ยนตัวเองซะเพราะเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนทุกคนให้เป็นอย่างใจเราได้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือการเปลี่ยนตัวเองนะครับ คุณริวมีพฤหัสที่ดีแต่มีอยู่ช่วงนึงที่พฤหัสเสียนะครับก็คือเนี่ยมันไปกุมกับดาวกาลีทำให้มีความคิดที่ไม่ดีอยากจะฆ่าตัวตายเกี่ยวกับความรักและเงินได้ดังนั้น คิดใหม่ทำใหม่ได้ครับเพราะว่ายังไงพฤหัสคุณริวก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่มันอาจจะติดกาลีไปบ้างแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับเงินน่ะมันเป็นประนะครับมันเป็นประยังไงเงินมันไม่ใช่ของเราคุณไม่ต้องคิดคุณริวไม่ต้องคิดเลยว่า อยากจะได้เงินมาแบบเป็นก้อนๆหรืออยากจะรวยเพราะว่า ดูจากดวงแล้วอะน่าจะยาก สักหน่อยนะครับแต่เราอะ ไม่มีอะไรเป็นของเราหรอกครับในโลกใบนี้ตายไปอะก็เอาไปไม่ได้สักบาท นะครับเอาไปไม่ได้สักบาทใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดว่าทำไมเขาไม่รักเราเราไม่รักเขารักตัวเอง คุณต้องรักตัวเองรักตัวเองให้เป็นแล้วคุณเชื่อเหอะเดี๋ยวคนจะเห็น ความรักของคุณเองนะครับเราต้องให้ค่าเราก่อนให้เกียรติตัวเราก่อน เราต้องให้ความรักตัวเราก่อน เพื่อเรามีความรักที่เต็มในตัวเราแล้วอะครับรับรองว่า คุณจะต้องได้ความรัก จากคนอื่นแน่นอนเข้าใจไหมคะเพราะว่าเรารักตัวเองเป็นดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองตัวเองเข้มแข็งพอ ปุ๊บเราก็สามารถที่จะไปรักคนอื่นได้แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าตัวเรายังไม่เข้มแข็งรักตัวเองก็ไม่เป็นยังไม่เข้มแข็งพอเราก็ไม่สามารถรักใครได้แล้วก็ไม่สามารถปกป้องใครได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากคุณริว ผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าพฤหัสดีเพียงดวงเดียวจะทำให้คุณริวประสบความสำเร็จได้และดาวพฤหัสเป็นดาว ลัคนาของคุณริวด้วยนะครับ ต้องส่งผลถึงแน่นอนว่าสติ เท่านั้นนะครับ สติมาปัญญาเกิดยังไงก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบพระคุณครับ